เลยบอกว่าขอลองใช้ก่อนได้ไหมเพราะไม่ไม่ ไม่อยากใช้อะไรที่ตัวเองแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอใช้แล้วแบบเฮ้ย มันได้แล้วผิวเราก็ดีขึ้นจริงๆอะไรก็เลยตอบรับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าตอบโจทย์คนที่แบบผิวแพ้ง่ายอย่างคุณตู่
จริงๆตู่พูดเลยว่าตู่ถอดใจไปแล้วจริงๆแล้วอะว่าแบบคงไม่มีอะไรที่จะช่วยได้ละ แล้วพอมาใช้ตัวเนี้ยแล้วมันช่วยได้ก็จริงๆบอกเพื่อนต่อเยอะมากว่าแบบลองใช้สิมันมัน work นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตู่เป็นคนเชื่อเรื่องของโสมอยู่แล้วด้วย
ตอนนี้เป็นกี่ปีแล้วคะตอนนี้เป็นมา
เป็นมาสองปีแล้วค่ะแล้วหวังว่าจะได้เป็นไปเรื่อยๆนะคะ
อ่าปีนี้ห้าปีแล้วค่ะเป็นยังไงอวยพรกับเซวาหน่อย
ก็สำหรับเซวานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆนะคะแล้วก็เจ้าของแบรนด์เองนะคะวุ้นเส้นก็เป็นคนที่แบบใส่ใจในสินค้าของตัวเองมากๆเลยนะคะก็ขอให้เซวาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจเป็นที่หนึ่งของประชาชนชาวไทยค่ะ
ค่ะ
คุณตู่ครับขออนุญาตถามเรื่องอาการป่วยที่ผ่านมาล่าสุดตอนนี้ follow up อาการเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเรื่องขาก่อนเรื่องขาก่อน
เรื่องขาก่อน
เรื่องขาตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่าต้องทำกายภาพเพราะว่าพอผ่าตัดปุ๊บเนี่ยก็ ขากล้ามเนื้อก็จะรีบลงเหมือนมันเรียนรู้เองโดยธรรมชาติก็รีบรีบลงไปแบบ ต่างกันครึ่งครึ่งเลยอะค่ะตอนนี้ก็ต้องพยายามกายภาพแบบกระตุ้นไฟฟ้าเหมือนเครื่องที่เขาใช้ทำซิกแพค แต่มาทำที่ขาเราแทนเพื่อให้กล้ามเนื้อมันกลับมาได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มันมันกลับมาเริ่มเข้ากันหรือยังคะหรือว่ายัง
ยังเลย
เอ่อต้องใช้เวลานานไหม
คุณหมอบอกต้องทำคุณหมอบอกว่าถามคุณหมอเหมือนกันว่านานไหมคุณหมอว่ามันบอกไม่ได้แล้วแต่ความขยันของเราด้วยว่าเราจะแบบขยันไปกายภาพได้บ่อยแค่ไหนอะค่ะอย่างน้อยมันต้องอาทิตย์ละสองสามครั้งแต่ตอนนี้ไปได้แค่อาทิตย์ละครั้งเอง
แสดงว่าใช้ชีวิตได้ไม่เต็มร้อยใช่ไหมคะในการเดิน
มีปัญหากับการใช้ชีวิตไหม
ก็เดินแล้วเราก็จะ ถ้าเดินเยอะๆเราจะเมื่อยขาข้างที่มีปัญหาเนี่ยจะเมื่อยกว่าอีกข้างหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกล้ามเนื้อมันเล็กกว่าแล้วพอไปใช้งานมันเท่ากันมันก็จะเมื่อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะอืม
อย่างส้นสูงในเวลาใส่มันมีปัญหาไหม
ก็มีปัญหาเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็คืออย่างเมื่อก่อนใส่ได้ถึงหกนิ้วแต่ตอนนี้ก็ลดลงมาค่ะ
พี่ตู่ทำกายภาพมากี่เดือนแล้วนะ
โอ้ ก็ผ่าไปเสร็จปุ๊บสามเดือนแรกยังทำอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้นผ่าตั้งแต่มกราเนาะพอผ่านมาสามเดือนก็เริ่มออกเริ่มมาทำกายภาพตั้งแต่เมษา
ค่ะ
เมษาพฤษภามิถุนาก็ได้ก็ประมาณสี่เดือน
จริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรคะตอนนั้นที่เป็น
คุณหมอบอกว่าเป็นมาตั้งแต่เกิดแต่ว่าเราเพิ่งมาเจอว่ามันเป็นปัญหาในตอนนี้ค่ะก็คือกระดูกเรามันใหญ่กว่าอีกชิ้นหนึ่งจริงๆมันควรต้องเท่ากันพอมันใหญ่กว่ามันก็เลยกระแทกจนกระดูกอีกชิ้นหนึ่งมันแตก
อ่ะ
คุณหมอก็เลยแนะนำให้ไปทริมกระดูกเนี่ยให้มันเล็กเท่ากันค่ะ
คือตอนตอนที่ไปหาคือมันมีอาการเจ็บหรือว่ามันเห็นชัดว่าไว้ว่ามันไม่เข้ากันเลยก็เลยไปหา
คือมันเดินไม่ได้เลยตอนนั้นเพราะว่าเข่ามันบวมมากแล้วตอนแรกตอนแรกคุณหมอก็นึกว่ามันมีน้ำในเข่าหรือเปล่าพยายามที่จะเจาะออกใช้เข็มดูดออกจนแบบแป๊บนึงก็กลับมาบวมใหม่อะไรเงี้ยคุณหมอก็รู้สึกว่าข้างในมันต้องมีอะไรละค่ะก็เลยทำ เอ็ม อาร์ ไอ เรียบร้อยก็หมอบอกว่าผ่าเลยดีกว่า
อ๋อ ต้องผ่าเลย
จริงๆพอพอมัน
กลัวกลัว กลัวไหมคะตอนที่แบบผ่าว่าเอ้ยมัน ยังไงดูแบบเป็นเคสใหญ่อยู่
ตอนตอนผ่าก็กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าคือพอคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดปุ๊บอะหน้าเราออกเลยแล้วคุณหมอก็เหมือนแบบรู้แล้วเราตกใจแต่คุณหมอบอกไม่ต้องห่วงนะหมอเป็นหมอที่ดูแลนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็นักกีฬาทีมชาติอะหมอก็แบบผ่าให้หลายคนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาเล่นกีฬาได้นี่นู่นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะโอเคค่ะแล้วก็พอผ่าออกมาก็คือแผลเล็กแบบ เล็กมากเท่านี้เองเล็ก
จริงๆคุณตู่กังวลไหมครับว่าตอนที่เขาผ่าเสร็จแล้วต้องพักฟื้นแล้วเราเป็นคนที่เดินมาโดยปกติแต่ณวันหนึ่งมันต้องนอนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย
แสดง คน active เออเออ
ตอนที่คุณหมอบอกว่าจะวิ่งไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้คือคุณหมอไม่แนะนำเลยไม่แนะนำให้วิ่งอีกแล้วเลยอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะกำลังฝึกที่จะวิ่ง แบบเริ่มฝึกห้ากิโลเริ่มวิ่งห้ากิโลสิบกิโลมีความฝันว่าอยากจะวิ่งสักแบบ วิ่งมาราธอนกึ่ง เขาเรียกว่านะมินิมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบเอ็ดกิโลอย่างนี้
ก็ดับฝันไปก็ไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็โอเคแหละแบบวิ่งไม่ได้เดินได้ก็ก็โอเคค่ะ
อืม
แล้วหลังจากผ่ามันยังสามารถกลับไปใช้ชีวิตหรือวิ่งได้ไหมคะหรือไม่ได้แล้วเลย
คุณหมอเคยถามคุณหมอเหมือนกันว่าถ้าเราฝึกกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆเนี่ยจะสามารถทำให้กลับมาวิ่งได้ไหมคุณหมอก็พูดแค่ว่าไม่แนะนำ ไม่แนะนำแล้ว
แล้วณวันนี้มันใช้ชีวิตยังไงครับอาการมันดีขึ้นแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้ถือว่าอาการก็ดีขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็คือ recover หมดแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราใส่ส้นสูงเดินเยอะๆหรือกระแทกมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาการบวมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมียาที่เราจะต้องกินประจำทุกวัน
และกระดูกที่มันเคยบวมไปนะตอนนี้มันคือไม่มีผลกระทบแล้วหรือว่า
คือมันมีกระดูกตอนที่กระทบกันจนมันแตกแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆที่หลุดออกมาคุณหมอก็เอาออกทั้งหมดส่วนกระดูกที่มันร้าวไปแล้วอะค่ะคุณหมอก็บอกว่าต้องรอให้มันประสานเอง
อันนี้คือมันหายปกติเลยไหมครับผมหรือว่าจะต้องไป follow up ตลอดเวลา
ต้อง follow up กับคุณหมอทุกๆหกเดือน
อ๋อแล้วเรื่องอ่ะเรื่องตาบ้างที่บอกว่าเป็นเกิดจากอะไรคะตอนนั้น
คือจริงๆตอนนั้นไปหาคุณหมอเพราะว่าเหมือนเป็นแบคทีเรียลงกระเพาะแล้วปวดท้องมากแต่ว่าคุณหมอเนี่ยมองหน้าเราแล้วก็เหมือนกับว่าใช้มือถือเยอะหรือเปล่า ใช้มือถือตอนไม่มีแสงหรือเปล่าแล้วก็แบบแล้วมันเกี่ยวกับปวดท้องด้วยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกคุณหมอว่าเนี่ยเห็นเหมือนมีเยื่อขาวๆอยู่ในตาเรา
ข้างขวา
ข้างข้างเนี่ยค่ะข้างขวาใช่แล้วคุณหมอว่าเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอ่ะใช้มือถือเยอะๆ แล้วบางทีใช้ในในช่วงที่แบบแสงน้อยๆเพราะเป็นคนชอบแบบตื่นมาปุ๊บก็ไถมือถือเลยไฟไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมคุณหมอว่าจริงๆต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมนี้แต่ว่าการเป็นต้อลมมันไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องรักษาอะไรเพียงแต่ว่าแค่พยายามใช้มือถือให้ให้น้อยลงแต่ถามว่าจะหายไหมมันก็เป็นแล้วก็คือเป็นเลย
แล้วทำได้ไหมคะหมายถึงว่าในการแบบใช้มือถือน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตจริง
ก็พยายาม เมื่อก่อนนะตู่จะเป็นคนที่แบบทุกโพสต์ใน ไอ จี อะค่ะก็คือจะตอบคอมเมนต์ทุกคน
อ่า
ทุกรูป ไม่ว่าจะแบบคนส่งมาซ้ำแค่ไหนตู่ก็จะตอบทุกคนตู่แค่รู้สึกว่าการตอบของเราบางทีมันอาจจะเป็นกำลังใจอะไรให้เขาก็ได้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็
ไปใช้ที่
ก็ตอบน้อยลงก็คือเลือกแค่ว่าถ้ารูปนี้ไม่ตอบก็ไม่ตอบเลยทุกคนแต่ถ้ารูปนี้จะตั้งใจจะตอบก็จะตอบทุกคนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ตอบทุกรูปเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะแล้วก็ พยายามที่ตื่นนอนมาเนี่ยก็คือเปิดม่านก่อนที่จะเล่นมือถือหมายถึงว่าให้มันมีแสงอะไรเข้ามาในห้องบ้างหรือว่าตอนกลางคืนก็จะไม่นอนเล่นโทรศัพท์ก็เปิดไฟไปก่อนถ้ายังเล่นโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือจะจะแบบว่าจะไม่เล่นในที่มืดจะพยายามแบบ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ว่า ถ้าสมมติว่าไม่ไม่เปลี่ยนวิธีการอ่ะแสดงว่าโอกาสที่จะเป็นหนักมันก็จะมีใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดไม่แก้ไขไม่หรือไม่ปรับพฤติกรรมอะค่ะมันก็อาจจะทำให้เป็นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมันอาจจะมาไอ้เยื่อขาวๆเนี่ยมันอาจจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะมีผลต่อการมองเห็นละ
เออ
อืม
แล้ว
มันก็จะลามไปเรื่อยตอนนี้มันอยู่แค่ขอบตรงเนี้ย แล้วก็ต่อไปถ้ามันลามมาถึงตาดำอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะทำให้ตาแห้งมากขึ้นหรือมีผลต่อการมองเห็นค่ะ
แล้วณตอนนี้รักษา
อันนี้ได้ไปเช็คหลัง หลังจากที่แบบว่าเริ่มปรับพฤติกรรมอะค่ะทีนี้ได้ไปเช็คไหมคะว่ามันแบบดีขึ้นอะไร
ยังไม่ได้ไปเช็คเลย
เออแล้วคุณหมอแนะนำไหมคะว่าต้องรักษายังไงนะณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เป็นไรยังยังได้อยู่
ใช่คุณหมอว่าไม่เป็นไรนะคะบอกว่าการเป็นต้อลมไม่ต้องผ่าตัดแต่ต้องปรับพฤติกรรม
จริงๆรู้สึกไงว่าปีนี้เราก็ทั้งช่วงบนและช่วงล่างเป็นเออ
โดนพร้อมๆกัน
เหมือนเหมือนอะไรจะสึกหรอ
คือ ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ยังแบบรู้สึกว่าเออเป็นก็รักษาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยก็เริ่มมาชื่อมามาแบบมาคิดเรื่องแบบ ไปถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรละแบบเออเราอาจจะเขาป่วยบ่อยมากจริงๆตั้งแต่ต้นปีถึงตอนเนี้ยเข้าโรงพยาบาลมาสามรอบแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าบ่อยก็เลยเริ่มเริ่มรู้สึกว่าแบบเออเริ่มตอนเนี้ยเริ่มสวดมนต์
อืม
เริ่มแผ่เมตตาเริ่มแบบขอขมากรรมทุกอย่าง
อืม
คุณตู่ไปเช็คถึงเจ้ากรรมนายเวรเลยเหรอคะ
จริงๆมี มี
คือคิดเอาเองอะค่ะว่าแบบเออหรือเราเป็นเพราะว่ามันหนักทุกอันเลยที่
อาจจะ
ก็คือคิดว่าเป็น
อ่า
เป็น
โรคเป็นเวรโรคเวรโรคกรรมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเรามีการเช็คกับหมอดูไหมครับผม
ยังไม่ได้เช็คเลยแต่ว่าตอนเนี้ยพอเราเริ่ม เริ่มสวดมนต์เริ่มเริ่มแผ่เมตตาตู่ก็รู้สึกว่าแบบมันดีกับเราด้วยแหละเราก็รู้สึกว่าแบบเราทำอะไรมีสมาธิขึ้นแล้วตู่ก็รู้สึกว่าตู่หลับหลับง่ายขึ้นมากเพราะว่าเราสวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหมคะปกติเมื่อก่อนเป็นคนนอนไม่หลับ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าเออสวดมนต์แล้วเราทำไมเราหลับสนิทดีจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็สวดมนต์ก็ดีอะค่ะ
อะไรที่มันทำให้เราคิดว่าเป็นโรคเจ้ากรรมนายเวรครับ
เพราะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนแบบ หมอชอบพูดว่าปกติอ่ะไม่ไม่เจอนะ เคสแบบเนี้ยน้อยมากคือคนที่เกิดมาแล้วก็ดูกเข่าสองชิ้นจะใหญ่ไม่เท่ากันเนี่ยมันน้อยมากเลยแล้วก็แบคทีเรียที่ลงกระเพาะเนี่ยก็เป็นตัวที่คุณหมอว่าเจอยากมากหมอไม่เจอมาหลายปีมากแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันมา
อืม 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 อืม
อยู่ที่เราใช
อืมหลังจากวันนี้พอหายแล้วเราตั้งเป้าว่าเราจะทำบุญอะไรแบบว่า
่
จะเดินสายสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
ใช่ค่ะก็เนี่ยกะว่าแบบจะต้องแบบ อาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับเอ่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะโรงพยาบาลส่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม คือหลังจากนี้ไปก็คือไม่ไม่ต้องมีอะไรที่น่ากังวลแล้ว
หวังว่า
เออ
<laughs> หวังว่าเป็นเกือบจะครบแล้ว
เออจริงๆก็คือไม่ใช่เป็นปีชงใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ชงจริงๆปีนี้เป็นปีที่ดีของของราศีของตู่ด้วยนะคะ
เออ
ก็ยังงงเห็นแบบหมอดูทุกคนก็บอกอุ้ยดีมากเงินจะเข้าจะปังปังปังเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาลปังปังปังเลย
อย่างนี้มันเหนื่อยกับการใช้ชีวิตไหมครับที่มันผ่านมาสักครึ่งปีแรกอย่างเงี้ย
ตู่จะบอกว่าตู่ปลงก็ไม่เชิงนะแต่ตู่รู้สึกว่าเออเป็นก็รักษาไปอย่างน้อยมันก็แบบ ไม่ได้แบบเป็นหนักถึงขั้นที่เราดำเนินชีวิตไม่ได้อะไรเงี้ยก็เออก็เป็นก็รักษาอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมคุณสามีให้กำลังใจยังไงบ้างครับ
เขาก็มาเฝ้าตลอดเขาก็จะให้กำลังใจเหมือนแบบ ตู่ไม่ต้องกังวลนะเข้าโรงพยาบาลน่ะเพราะว่าของกินรอบโรงพยาบาลอร่อยมากไม่ต้องห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออก็จะเป็นคน enjoy กับชีวิตในโรงพยาบาลมากเขาจะหากิจกรรมอะไรมาทำมามีไมโครเวฟเครื่องหนึ่งที่ทำได้แบบหลายเมนูมาก เราก็เลยรู้สึกเออเขาก็ enjoy เราก็รู้สึกไม่ได้ทำให้เขาลำบากอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณโตนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะยินสดเดี๋ยว
แต่เป็นก็คือ
คุณตู่ค่ะ